เอาละครับสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Outlast นะครับผมเราไปกันต่อเลยครับเราไปหาหลวงพ่อกันดีกว่าครับผมโอ้โหตอนนี้นะครับคือจริงๆแล้วผมกะจะเดินดูสักหน่อยแต่ว่ามันคือแบบว่ามันแบบใหญ่เกินไปตอนนี้คือแบบ นั่นใครเนี่ย <coughs> ใครครับเนี่ย คือใครครับเนี่ยคลานเข้าไปครับเราคลานเข้าไปแล้วอะ มาดูกันนะโอ้โห ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว แบตจะหมดแล้วแต่ผมอยากประหยัดสักหน่อยไม่ค่อยอยากจะใช้แบตเท่าไหร่เลยครับ บอกเลยนะ ห้องเสื้อผ้า ห้องเสื้อผ้า ทางนี้ มีอะไรไหมครับ มีครับผมแบตเตอรี่1ดอกจัดไป มีใครไหมครับ สวัสดีครับ โอ้ my god อย่ามาแตะตัวฉันนะพวกแกทุกคน เราจะทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นนะครับผมไม่อะไรครับ เราทำเป็นไม่เห็นนะครับผมแล้วไปกันต่อดีกว่านะ เอาตรงนี้ข้างบนมีทางขึ้นไปครับ ตามเลือดไปครับ follow the blood ไปครับ3 2 1ไปกันหมดเลือด เฮ้ย โอเคออกมาแล้ว สถานการณ์ไม่สู้ดีเท่าไหร่เลยตอนนี้โอ้ยแสบตามาก โอเคครับ นั่น ใกล้ถึงแล้ว ลูกข้ามผ่านมาทางชั้นบน โอเคครับหลวงพ่อได้ครับหลวงพ่อ ผมจะติดตามหลวงพ่อไปนะฮะ แต่ว่าจะขึ้นชั้นบนยังไงวะตอนนี้เนี่ย อ่ะมา อุ้ยหรือว่านั่น คือ ขอไปทางนี้ก่อนดีไหมเนี่ย ไปทางนี้ก่อนแล้วกันครับขอดูหน่อยแล้วกันครับ มาครับ มีอะไรไหม มีอะไรไหมนั่นอะไรเนี่ย โอ้กระตุกนิดหน่อย อะไรครับเนี่ย Drive in the nails นะครับผม เข้าไปปักอยู่ในมันเป็นคำโอ้ my โอ้ แล้วเป็นกางเขนกับหัวนะครับผม โอ้โหคือแบบเป็นลัทธิคือตอนนี้ผมเจอกับลัทธิเหรอ โอ้โห ที่ขาวๆไหมนั่นกะทิ อะไรครับเนี่ย โอ้โหไปดีกว่าไปดีกว่า น่ากลัวเหลือเกิน โอเคเราไปทางไหนต่อดีเนี่ย น่าจะ ด้านซ้ายนี้มีใครอยู่ไหมครับโอ้ย มืดเกิน สวัสดีครับ โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมขอไปเนอะนั่นอะไรนะเหมือนกับลัทธิอีกแล้วปะเนี่ย อะไรครับเนี่ย Pray for Revelation นะครับ โอ้โห ไปโอ้ ไม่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 ลาก่อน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  bye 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 โอ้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 ย เอาละครับเมื่อกี้ทุกคนนะฮะผมเมื่อกี้ ไฟมัน <laughs> จะบอกว่าไฟมันตัดก็ไม่ใช่เมื่อกี้นะครับผมมีปัญหาเรื่องคอมนิดหน่อยคืออยู่ๆมันก็กระตุกครับทุกคนผมก็งงเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับ เราถึงไหนแล้วเนี่ย ผมลืมไปแล้วนะฮะผมคือถ้าเกิด ทุกคนฟังเสียงผมเนี่ยแล้วมัน แปลกๆนะครับผมอยากให้รู้ไว้นะฮะว่าช่วงฝนตกตอน EP ที่แล้วเนี่ยโอ้โหผมนี่ โดนไปเต็มๆนะฮะผม อ่ะเรามาค้างไว้ที่ตรงนี้ใช่ไหม ก่อนหน้านี้นะครับผมไปฮะอีกทีหนึ่ง วิ Pray for Reversion นะครับไปฮะ ได้ฟิลมาแล้ว ทีนี้เขาก็แอ ฮันแน่ไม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 ่ บ๊ายบาย ครับ ไปกันต่อครับผมไปไหนดีกว่าตรงเนี้ย โดดไปฮะวับ เฮ้ยนี่มัน double battery ของดีจริงๆเลย โอ้ my god เขาเพิ่งผ่านผมไปดีนะผมแบตเตอรี่อินไว้วอลไรเดอร์ ปิดก่อน ดันด้วย ขออนุญาตดันเลย โอ้ไม่ไหวจริงๆ โอ้ผมสัมผัสได้เลยว่าเสียงผมเปลี่ยนไป เชิญชวนวอลไรเดอร์นะครับนี่ฟิลอันที่2จัดไป เอาละฮะไปไหนต่อดี ไปไหนต่อดีทุกคน นั่นอะไรนั่นแบตเตอรี่อีกอันเหรอ โอ้ยได้แบตเตอรี่เยอะมากครับผมจังหวะนี้ ทีนี้ไปยังไงดีครับ กลับไปอันเมื่อกี้ใช่ไหม แย่จังเลย ผมไปไม่ถูกเลยเนี่ย เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะขอเวลาสักครู่นะครับ โอเคมาครับไปกันต่อฟับ คือเขาอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม ผมสัมผัสได้ว่า อุ้ยอย่า เขาจะเดินมาไหม ผมว่าเขาเดินมาว่ะ เขาจะเดินผ่านเราไปปะ ชัดเลย เขาวิ่งด้วยนะ ฮันแน่ ไม่ได้แอมผมหรอก ไม่ได้แอมผมหรอกผมบอกเลยไปครับผม อู้อู้ ทางที่จะเป็นฟิวนั่นคือตรงนั้น โอเคน่าจะปลอดภัยครับปิดประตูกันเผื่อไว้ ฮะ ฟิวใส่ไปจึกเอ๊ะขาดอีกอันนึงเหรอ อีกอันนึงจากไหนอะ เดี๋ยวนะ เขาตามมาถึงนี้เลยเหรอเดี๋ยวนะ ผมขาดฟิวไปอันนึง ฟิวอันนั้นอยู่ไหนอะ เดี๋ยวนะครับ ขอผมหากันนะผมเริ่มงงสถานที่นิดนึง อุ้ย ทางไหนทางนี้ทางนี้ใช่ไหมโอเค ไม่ใช่นี่นะนี่มันทางที่เรามาใช่ไหมครับ ผมจำได้ว่าทางที่เรามาคือทางนี้ เดี๋ยวนะ โอเค นี่มันบ้ามาก หรือว่าจะเป็นฝั่งนู้น ฝั่งนี้เหรอผมพลาดฝั่งนี้เหรอครับ ฝั่งนี้ใช่ไหมผมโดนใช่ไหมฝั่งนี้ โดนแน่ๆโดนแน่ๆฟิลเหรอ น่าสนใจมากที่นี่จะต้องมีฟิลให้ผมสิ ใช่ไหมผมได้ฟิลมา2อันแล้ว เช็คก่อนวอลไรเดอร์ไม่มีเนาะ ว่าแต่อู้ บ้าจริง นี่ไงฟิลผมพลาดอันนี้ไปได้ยังไงเนี่ย โอเคครับ ไปกันต่อฮะ น่าจะทางสะดวกแล้วล่ะ ผมเจอมาแล้ว 3-4 อันทางนี้ออกได้ไหม ไม่ได้ครับ โอเค มา ฟิลอันที่3จัดไป อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวโอ้ เดี๋ยวก่อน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 โอ้โหหน้าม่วงหน้าแดงน้ำ เราต้องแอบเพราะตรงนี้ ฮันแน่มองไม่เห็น โอ้โหอยู่ๆออกมาอย่างนั้น ประตูก็พังไปแล้วด้วยบ้าจริง บ้าจริง เอาครับวิ่งผ่านไปเร็วๆเลย เร็วๆเลยอุ้ยหนาวเลยเล่นเกมนี้ทีไรหนาวทุกทีเลยครับโอ้โหผ่านไปยังครับ ผ่านไปยังเอายัง เอายัง ยังครับ ไม่ไปว่ะ เขาไม่มาว่ะ กี้ยังตามผมอยู่หยก หรือเขาไปทางนั้น โอเค อยู่ๆก็วิ่งมานะ คนเราอะนะอยู่ๆก็วิ่งมา บ้าหรือเปล่าเนี่ยนี่ กินไฟอินฟราเรดมันกินไฟนะรู้ไหม แป๊บนึงนะครับ โอเคอุ๊ยเอา โอ้โหหน้าดำหน้าแดงไปแล้ววิ่ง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 แล้วทางนี้ไม่ใช่วิ่งแล้วปิดประตูด้วยปิดประตูปิดประตูไม่ได้ แล้วไปทางไหนล่ะโอ้โหแป๊บนึงนะครับ ปิดประตูใส่หน้า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทางไหนอะ เอาอีกแล้วนะ ไม่ได้ครับ เขาไม่เห็นเรา คนนี้เขาไม่เห็นเราเหรอ หรือว่าเขาแบบว่าเขาไม่เอาเราแล้ว ผมไม่รู้นะขอโทษนะ ไม่อยากจะรบกวนเลย อยู่ๆไอ้นั่นก็ไอ้บ้านั่นน่ะ บ้าจริง บ้าจริงบ้าจังมากครับ อย่าเพิ่งมีอะไรวิ่งมานะขอร้องละโอเค โอ้มันคงจะไม่อยู่แถวๆนี้ เอามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะคือแบบ มันวิ่งมาแล้ว ผมไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นตอนเนี้ย กุญแจมันอยู่ด้านล่างกุญแจมันอยู่ด้านล่างเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้วกุญแจมันอยู่ด้านล่างครับทุกคนแต่ว่าพออยู่ด้านล่างแล้วเนี่ย พออยู่ด้านล่างแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ โอ้โห ไม่มีที่ซ่อน โคตรซวย มันพังได้ไหม มันน่าจะพังไม่ได้นะครับ มันน่าจะพังไม่ได้ครับมันน่าจะเลิกตาม ผมมีใต้เตียงให้เราซ่อน เขาน่าจะเลิกตามแล้วล่ะ โอเค ผมจะไม่รีบด่วนสรุปเกินไปนะฮะ เพราะผมไม่รู้ว่าเขาอุ้ย ประตูนี้ คือมันอยู่ด้านล่างครับทุกคนแต่ว่าเราจะลงไปด้านล่างยังไงอันนี้แหละ ประเด็นสำคัญเลย ไอ้ทางเก่าที่เรามาปะ ใช่ปะ เรากลับไปทางเก่าที่เรามาหรือเปล่า อันนี้ต้องดูกันนะครับ โอเคไปละ ไม่ยุ่งกับทางนี้แล้วครับไม่สนละ เราลงไปทางด้านล่างดีกว่าครับ ลงไปชั้น น่าจะใช่นะครับใช่ไหม ถ้าที่ผมคิดถูกนะ มันคือล่างนี้ครับ มันคือล่างนี้ แล้วผมจะต้องโดดลงไป โอเคอุ้ย โอเค ทางนี้ครับ แล้วมันอยู่ไหนก่อน ทางนี้ไปไม่ได้แน่นอน เดี๋ยวนะครับขอหาก่อนนะ อุ๊ยนี่มันอุ๊ย แบตเตอรี่นี่นะ ก็ ผมหยิบไม่ได้อะ อุ๊ยทำไมผมหยิบไม่ได้อะ อ๋อโอเคต้อง <laughs> มีมุมนะครับ อ่ะไปกันต่อฮะ โอ้ย หนาวมากเลยตอนนี้ ไม่ใช่เป็นไข้นะตอนนี้คือแบบบรรยากาศนี่บิวสุดขีดเลย ว่าแต่มันอยู่ทางไหนครับเนี่ย ผมเริ่มไม่มั่นใจแล้วนะผมเริ่มงงๆกับสถานการณ์แล้วนี่อะไรครับ แบตเตอรี่นี่ผมเคยมาทางนี้หรือเปล่า ผมลืมไปแล้วเนี่ยผมลืมทางไปแล้วนะฮะว่าเราเคยมาทางนี้หรือเปล่า ห้องโอ้โหมืดตื้อเลย มีอะไรให้ผมไหมไม่มี มีอะไรให้ผมไหมไม่มี ว้าแย่จัง โอ้โหมืดตื้อมืดตื้อจริงพอปิดอินฟราเรดปุ๊บมืดเลย ห้องนี้เหรอใช่หรือเปล่าครับ ใช่ไหมนี่ไงเจอแล้ว กุญแจ ไปชั้น3ครับ กลับไปฮะ ขอร้องละ น่ากลัวเลยอุ๊ย โอ้ my god แบตเตอรี่ ทำไมที่ซ่อนเยอะงี้ ใครมา ใครมา มีใครมาหรือเปล่า เดี๋ยวนะครับ ขอผมเช็คแป๊บนี่อะไรครับเนี่ยแฟ้มเหรอ มาขออ่านสักหน่อยแล้วกันครับ คำแนะนำเบื้องต้นเกี่ยวกับตำนานของวอลไรเดอร์นะครับโอ้พระเจ้าช่วยนะครับผมหมายเหตุใช้สำหรับประกอบการทำงานเท่านั้นนะครับวอลไรเดอร์หรือในชื่ออื่นๆอย่างอาลหรือมาร่านะครับผมหรือสคราตคือปีศาจที่ตามหลอกหลอนผู้คนที่นอนหลับตามตำนานของชาวเยอรมันนะครับผมมันจะนั่งบนอกและขโมยลมหายใจของคนที่นอนหลับอยู่ผู้ที่นอนหลับจะตื่นกลัวและเป็นอัมพาตนะครับผมมาร่าคือหมายถึงฝันร้ายนะครับผมปีศาจตัวนี้ไม่ทราบเพศที่แน่ชัดแต่มันจะคอยดูดกินน้ำนมจากผู้หญิง หรือดูดกินเลือดจากหัวนมของผู้ชายที่กำลังหลับอยู่ น่ากลัวไปไหนเนี่ย โอเคครับผมโอ้โห แสดงว่าทางนี้เรายังไม่เคยมาเหรอ ไปไม่ได้ด้วยซ้ำ เดี๋ยวนะครับ โอเคเกิดอะไรขึ้นล่ะครับเนี่ย นั่น หรือว่าเรากลับไปทางนี้ได้ หรือเปล่า ทางนี้มีอะไรฮะ ไม่มีเนาะทางนี้มันทางที่เรามา รอก่อนรอก่อน ชึบโอเค เขาไม่รู้ว่าเราอยู่นี่ เขาไม่ เปิดทางนี้หรอกเขาบ้า โอ้โหโคตรบ้าโคตรบ้าเขาไม่เปิดทางนี้หรอกเขาเปิดทางนี้หรอก ไม่หรอก เขาลืมไปแล้วเขาลืมเราไปแล้ว คนบ้าเขาก็ชอบลืมอย่างนี้แหละ เท่าที่ผมฟังเสียงนะ ยังไม่ออกไป รีโหลดให้เรียบร้อยครับ น่ากลัวเหลือเกิน ทางนั้นเปิดได้แล้วหรือเปล่าครับ ไม่ได้ครับคือเขาเปิดเข้ามาได้แต่เราเปิดออกไปไม่ได้นี่มันความเท่าเทียมอะไรกันครับเนี่ย โอเค อันนี้หรือเปล่าไม่ใช่ ประตูชั้น3เหรอ ประตูชั้น3มันคือ ทางนี้เพราะว่าชั้นนี้คือชั้น2ใช่ไหม เราก็ต้องขึ้นไปชั้น3ทางนี้หรือเปล่าครับ ไม่ใช่เอ๊ะทางไหนนะผมเริ่มงงละ ทางนี้ นี่ไงโอเค ปิดประตูด้วยครับ กันใครเข้าตามหลังมา โอเคจัดไปอู้ หุชุบ อ้าว เฮ้ยโอเคโอ้ย follow the blood นะครับผมตามเลือดไป ได้เลย มันจะแปลกๆหน่อยๆแต่ถ้าผมไม่ตามล่ะ นี่ไงเราเจออะไรไหมครับ ไม่มีแม้แต่แบตเตอรี่เลยเหรอโอเค ไม่มีก็ไม่เป็นไรฮะเรายังไปกันต่อนะครับ ฮึบสไลด์ไปครับ ได้เวลาสไลด์แล้ว ขอถ่ายไว้หน่อย ชอบจริงๆเลยสารคดี โอเคเขา ตกไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว โอเค save วิ่งแล้ว save วิ่งแล้ว เดี๋ยวนะครับ ขอผมหาก่อนนะครับ มีอะไรน่าสนใจไหมฮะโอ้ยเอา อุ้ยเอาหูโอ้ไม่เอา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 อะไรเด้อวอไรเดอร์โอ้ เสียงผมไปแล้ว เสียงผมไปแล้วเสียงผมไม่ไหวแล้วเจอวอไรเดอร์ไปทีเสียงหายไปเลย โอ้ยตายตายตาย ตายตายตาย ตายแล้วตายแล้ว เสียงอะไรเนี่ยโอเคผมน่าจะปีนทางนี้ได้ครับ ฮึบเอื้อ ฮึบ ไม่ใช่ทางนั้นเหรอโอเคเอาใหม่ฮึบจึ๊บอ่ะ โอเคไหนดูซิทางนี้แล้วกันครับเอื้อ ฮึบ โอเคขึ้นกลับชั้นเดิมแล้ว โอ้ย น่ากลัวเหลือเกินแสดงว่าตรงนี้มี Walrider แล้วนะทุกคนคือมันเริ่มแล้วใช่ไหมผมจะต้องหนี Walrider แล้วใช่ไหมไม่ใช่คริสอีกแล้วนะ ผมเปิดเผื่อไว้เลย โอ้นี่มันจะต้องกินแบตมากแน่ๆ เราจะค่อยๆไปนะครับผมขออนุญาต ฮึชึบ อ่านซะหน่อยครับอ่านซะหน่อย ข้อความที่ถูกตัดตอนมาจากไดอารี่ของเชอรี่พีซนะครับผมในปี 1952 กับ 19 ถึง 1964 ทำไมฉันถึงนึกถึงไม่ออกนะว่า รอยแผลพวกนี้เนี่ยมาจากไหน ผ่านมาหลายวันแล้วแต่ก็ยังเจ็บอยู่นะครับผมเจ็บมากๆเลยแหละ แล้วก็หมอนิวเฮาส์เนี่ยบอกว่าแผลที่เกิดขึ้นจากตัวฉันเองเนี่ยเพราะว่าฉันดันไปขัดขืนการรักษาด้วยการสะกดจิตบำบัดนะครับผม แต่ฉันอยากหายเร็วๆนะฉันไม่รู้ว่าจะทำแบบนั้นไปทำไมหมอบอกว่ามันอาจจะเป็นเพราะสภาพแวดล้อมในห้องที่ทำให้เป็นแบบนี้บรูซผู้น่าสงสาร ฉันทำให้เขาทุกข์ทรมานเหมือนกันสินะ ฉันพยายามจะถามคุณนายแจ็คสันว่าเธอมีปัญหากับสามีเหมือนกับฉันหรือเปล่าแต่เธอไม่ชอบที่จะพูดถึงเรื่องนี้นั่นเพราะสามีเธอแอบไปมีผู้หญิงใหม่ที่อายุน้อยเหมือนกันฉันรู้ว่ามันเป็นหมอความหวังดีของหมอนะ โอเคครับไปกันต่อฮะโอ้ย นะครับทางนั้นคือทางที่เรามาใช่ไหม งั้นนี่คือทางที่เราจะไป ผมเพิ่งเห็นวอลไรเดอร์ผ่านไปและผมจะไม่สนใจเพราะผมมองหาแบตเตอรี่ อย่าเพิ่งทำอะไรผม เขาเพิ่งผ่านมาจากทางนี้เพราะฉะนั้นแล้วเราจะดูฝั่งนี้ให้ก่อนนะฮะ เผื่อจะมีอะไรให้ผมบ้าง อย่าเพิ่งหมด reload ก็ได้ครับ มาฮะ ต้องใช้อย่างประหยัดเลยฮะบอกเลยว่าวอลไรเดอร์เนี่ย ของจริง ตัวตึงเลย นั่นอะไรครับ อะไรครับเนี่ย อุ้ย โอเคนั่นอะไร คือตอนนี้มีทางไหนผมไม่ไปทางนั้นแหละ คำโกหกนะครับผม lies อุ้ยมีจดบันทึกของเราด้วย เดี๋ยวกลับมาอ่านนะครับผมเดี๋ยวกลับมาอ่าน ขออนุญาตนะขออนุญาตกลับมาอ่านทีหลังนะครับ เดี๋ยว ผมต้องขอเช็คตรงนี้ก่อนนะฮะ โอเค แสดงว่ามันคือทางเดียวกันครับขอวิ่งเลยแล้วกัน จัดไป ประหยัดแบตไว้ปิดเปิดปิดเปิดตลอดเวลานะฮะทุกคนจะแสบตานิดนึง Oh my god Oh my god เขาล่าเราแล้วใช่ไหม เขาล่าเราแล้วว่ะ เราต้องผ่านไปทางนั้นเพราะฉะนั้นแล้ว ยังไงเราก็ต้องสวนกับเขาครับยังไงเราก็ต้อง เรามีสองหน่อด้วยกันสองตุ้มตุ้ย ตุ้มตุ้ย ไปยังไปแล้วมั้ง โอเคน่าจะไปแล้วครับ โอ้ยตุ้มตุ้ยตุ้มตุ้ยเอ้ยตุ้มตุ้ย ไม่วิ่งครับไม่วิ่ง ไม่วิ่งครับ ผมปิดให้นะ ปิดเบาๆสิวะ มีอะไรไหมครับตรงนี้ มีอะไรให้ผมไหม น่าจะมีสักหน่อยนะ โอ้ไม่มีครับเรา ผมอยากเข้าห้องน้ำฝั่งนู้นนะแต่แบบว่า ทางนี้น่าจะ ไม่ได้ครับโอเคไปเข้าห้องน้ำกันครับ มันไม่ใช่ห้องน้ำแน่เลย อุ้ยนี่มัน ไปไงอะ ทำไงอะทีเนี้ย เดี๋ยวนะครับขอหาวิธีก่อนแล้วเสียงมันแบบ อุ้ยนั่นปะ นี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเซฟวิ่งแล้วด้วย โอ้ยบันเทิงล่ะ parkour parkour ไปเลย อย่าล่วงจ้ะนะ อย่าล่วงจ้ะนะ เขาตามเราไม่ได้หรอกครับตรงเนี้ย บอกเลย mechanic ผมเนี่ย parkour เก่า มา ตรงนี้อาจจะนิดนึง ว้าวจะ ถึงเอากล้องเอากล้องเดี๋ยวหลุดกล้องอย่าปล่อยข่าวอยู่นั่นโอ้โหสวย โคตรสวยโอ้โหใครมาเดี๋ยวขึ้นก่อนขึ้น เอาตัวเองก่อน โอ้โหสวย สวยจัดเลย เราทำไงอะ เอากล้องเช็คกล้องไม่ได้มืดโคตรเลย โอ้ หากล้อง โอ้โหเดี๋ยวคำตามทางเลยครับแป๊บนึงนะฮะ ไปไงอะไปไม่ได้นะเนี่ย ผมคงต้อง ทำไงดีอะเราลุยไม่ได้ครับ ทางนี้เหรอไม่ แสดงว่าเราต้อง ลงไปจริงๆว่ะทุกคนโอ้โหเอาล่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราจบไว้ part นี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมา part หน้ามาตามหากล้องกันโอเคเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าครับผมเดี๋ยวผมไปก่อนแล้วครับ แล้วไว้เจอกันตอนหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ